สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมา พาทุกท่านมาวัดพรหมรังษีนะครับท่านผู้ชม วัดพรหมรังสีมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ว่างๆก็มา ทำบุญถ่ายรูปกันได้นะครับท่านผู้ชม กระทงที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือกระทงเอกนะท่านผู้ชมเป็นกระทงที่ ใหญ่มากนะท่านผู้ชมก็คือเอาไว้มาโชว์งานวันลอยกระทงของวัดพรหมรังษีนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากนะครับเป็นงานที่ประณีตมากนะครับท่านผู้ชม ส่วนกระทงบริเวณนี้ก็คือ ทำเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมพร้อมที่จะจำหน่ายแล้วนะครับแต่ว่า ก็รอให้ค่ำนิดนึงนะครับ แต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมน่าจะ30 40 50ประมาณนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่ายังไม่ติดราคานะ เดี๋ยวเรามาดูจิตอาสาของวัดพรหมรังสีทำกระทงกันนะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็น ใบตองสดๆนะท่านผู้ชม ทำอย่างประณีตเอาไว้สำหรับจำหน่ายนะท่านผู้ชม คืนนี้ต้องมีลูกค้ามาเยอะแน่ๆเลย ทำแบบอย่างประณีตทำด้วยใจนะท่านผู้ชม ส่วนบริเวณตรงนี้ก็กำลังทำกระทงช่วยกันนะครับ เป็นจิตอาสาทำกระทงนะครับ ทำอย่างประณีตสวยงามนะครับเอาไว้จำหน่ายคืนนี้นะครับ ทำกระทงได้สวยสดงดงามมากเลยท่านผู้ชม มีดอกดาวเรืองตัดกับดอกสีชมพู วัดที่สองเราจะมาที่วัดเทพนิมิตรนะครับท่านผู้ชม อยู่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับ ไม่เป็นกระทง ขนมปังนะท่านผู้ชมวัดเทพนิมิตรท่านผู้ชม อันนี้เป็น ดอกไม้สดนะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นหยวกกล้วยนะท่านผู้ชม หยวกกล้วยสวยดีนะ มีทั้งดอกไม้สดดอกไม้แห้งรวมกัน อันนี้อยู่ที่40 บาท เป็นขนมปัง ขนมปังที่ปลากินได้ ไม่มีน่าจะไม่มีตะปูนะเป็นกาว เป็นกาวมากกว่า อันนี้จะอยู่ราคา20 บาท 20 บาท ลอตเตอรี่ก็มาท่านผู้ชม ลอตเตอรี่ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งก็มีนะลอตเตอรี่นะรางวัลที่หนึ่งก็มี ไอเดียดีนะเนี่ย สาวๆคนไหนเนาะทำลอตเตอรี่เนี่ยสวยจังเลย
ที่มันยาวๆอ่ะ
สาวๆคนไหนเนาะทำ กระทงลอตเตอรี่เนี่ยสวยๆเนี่ย อันนี้50 บาท
50 บาทนี่80 บาทน้อยยังไม่เคยทำมันสวยกว่า
อันนี้ 80 บาท อันนี้จะเป็น ก็คือมาซื้อของก็จะหยอดตรงนี้เลยหยอดกระทงตรงนี้เลยซื้อกระทงหยอดตรงนี้
หยอดแล้วไม่ ต้องเก็บสตังค์ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน
ไม่ทอน
หยอดสตังค์มาดูโรงงานผลิตอยู่ตรงนี้ โรงงานกำลังผลิตอยู่หลังร้าน <laughs> อันนี้โรงงานผลิตกระทง คืนนี้จัดเต็ม มันคืนนี้สงสัยคนมาซื้อเยอะแน่เลย อันนี้จะเป็นโรงงาน นี้แล้วแต่สาวๆนะคนแก่ไม่รับ แล้วแต่สาวๆ มาดูฝั่งนี้บ้าง สวัสดีครับ มาดูโรงงานผลิต มาดูโรงงานผลิตกระทง โรงงานผลิตกระทงสวยๆตอนนั้นเลย
ตอนนี้ไม่เจอหน้าไปไหนมาบ้างเนี่ย
โอ้ยไปทั่วเลยครับ ไปทั่วเลย เข้าไปดู YouTube ได้นะ สวยๆตอนนั้นเลย อันนี้เตรียมเอาไปออกไปขาย มาดูทำกระทงก่อนโอ้ยสวยสวยดอกไม้สด ดอกไม้สดสวยๆ